เลือดจะมาเลยหรือเปล่าครับหมัดขวาอีกทีครับปตทจับขวางหน้าสับบอกโอ้โห มาโหดครับ วันนี้นี่โอ้นี่ฮะหน้าแหกไปแล้วครับท่านแอนเดอร์สัน จับมาสับศอกโอ้ เสียหลักเสียหลักครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมา recap คู่มวยมันๆครับที่เพิ่งจะทำการแข่งขันไปครับในศึกไทยไฟท์อุบลราชธานีครับวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถอดมงคลเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เจ้าของสีเสื้ออภิชาติฟาร์มครับเสี่ยยูครับมาถอดมงคลให้กับเจ้าบีปตทอภิชาติฟาร์มนะครับมาดูครับวันนี้เจอกับนักชกจากบราซิลครับ แอนเดอร์สันซานติอาโกครับ ต่อยกันที่รุ่นพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบสอง ครับปตทนี่ต่อ หนึ่ง กิโลกรัมครับณลานกิจกรรมสุนีทาวเวอร์ครับจังหวัดอุบลราชธานีครับมาดูว่าวันนี้ครับหลังจากที่หยุดพักไป เดือนเศษๆครับ รายการไทยไฟท์กลับมาประเดิมศักราชครั้งแรกครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาดูว่าความต่อเนื่องครับในการชนะน็อกมาต่อเนื่องของปตทวันนี้เนี่ยจะทำผลงานได้ต่อเนื่องอีกหรือไม่ครับ ยังมีจังหวะ อากาศเกินๆเล็กน้อยช่วงต้นยกครับเตะซ้ายหลุดครับทางด้านของเอนเดอร์สันครับ มีโดนหมัดขวาปตทมาฮะ หมัดขวาอีกทีครับหมัดซ้ายครับแม่เอาหมัดซ้ายขวามีจังหวะที่เติมหมัดขวามานี่เหมือนกับหน้าของทางด้านของเอนเดอร์สันนี่ จะปูดปูดแล้วครับเลือดจะมาเลยหรือเปล่าครับหมัดขวาอีกทีครับปตทจับขวางหน้าสับบอกโอ้โห มาโหดครับ วันนี้นี่โอ้นี่ฮะหน้าแหกไปแล้วครับทางด้านแอนเดอร์สันซานติอาโก้ครับ โอ้นี่ศอกคมจริงๆครับปตทครับ สับโชะไปนี่เรียกได้ว่าเลือดแตกแล้วมาดูแข้งซ้ายครับ ราชาน็อกเอาท์ของรายการไทยไฟท์ครับปตทขวางหน้ายัดเข้าขวาอีกที จับมาสับศอกโอ้ เสียหลักเสียหลักครับ อ่าขออนุญาตบรรยายไทยครับ สมกับภาษาอีสานครับเช่นเคยครับตามสไตล์คอนเซปต์ของช่องคนคอมวยครับ ผมแอดมินบีมครับแล้วก็ขอบคุณด้วยฮะกับทางคลิปของ YouTube ไทยไฟท์ Official นะครับใครอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆนะครับครบแบบทุกคู่ฮะ ผมปักหมุดลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วครับสามารถไปรับชมกันได้เลยครับสับศอกซ้ายอีกทีโอ้ดูหน้ายกแรกนี่หน้านี่เริ่มที่จะ ละเลงเลือดแล้วครับ นักชกจากบราซิลแต่แกหัวใจนี่ทนจริงๆครับล้มลงไปครับ เดี๋ยวปตทนี่ก็พยายามครับที่จะ ปิดเกมให้เร็วให้สั้นที่สุดครับหมดยกที่หนึ่งครับฝากไว้ก่อนปตทบอกว่าครับแต่บอกบ่ต้องฝากเรานาคุณเล่ละฮัมเบ้ย <laughs> แม่แล้วเลขเลือดขนาดนี้ครับมาลุยต่อยกสองเลยครับ
All right, round two.
ออกสตาร์ทมายังคงเป็นปตทเดิน เดินขย่ำเหมือนเดิม หมัดขวาเตะซ้ายลุนแล้วก็พยายามจะเตะแม่จังหวะนี้จังหวะไม่ให้ครับ เตะขวาปตทนี่จากมังละมุงชลบุรีครับขณะที่คู่ชกจากบราซิลครับหมัดขวาอัปเปอร์คัตปาดและศอกขวามาเติมไปเรื่อยๆครับเจ้าบีฮะ สีผมแต่ละไฟนี่ไม่ค่อยจะซ้ำเดิมครับ เปลี่ยนไปทุกๆไฟครับหรือว่าเป็นผู้นำเทรนเรื่องสีผมเลยก็ว่าได้ครับสำหรับนักชกพลังหมูปิ้งครับ จากชลบุรีพัทยาครับหมัดขวาเสียไปปตทขยับเดินเข้ามาหมัดขวาอีกที บีกัดฟันต่อยไปเรื่อยครับ ก็คงสิคิดในใจป้าโจมันคืออึดแท้หมอนี่เบิ้งดูเออ เริ่มที่จะ นวด ลำตัวฮะสลับกับสับศอกนี่ครับ หน้าเริ่มปูดใกล้สิคือนกฮูกแล้วครับพี่น้องเบิ้งดูโอ้โหปตทขยับมาหมัดขวาอีกทีมันคือทนพิลึกพิลือแท้ปตทตีขวาจับมากดกดกดหาจังหวะจะไล่แขนแล้วก็สับศอกดูว่าจัดเข่าซ้ายมา โอ้ดูครับ จังหวะที่ออกอาวุธนี่ แทบจะเข้าเป้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเขาดีแล้วมีจังหวะที่ขวางหน้าได้แล้วก็ยัดเข่าขวา กระทุ้งไปหนึ่งดอกแล้วก็สับ จังหวะที่จะเข้าวงในครับคู่ชกก็พยายามที่จะสลัดออกมาครับโอ้หน้าโหดเหลือเกินครับ โอ้นี่ออกแล้วออกเล่าครับโดนแล้วโดนอีกครับ แต่ยังทนได้เหลือเสืออีกครับพี่น้องทนดีๆมอนี่ นี่ฮะ ในส่วนของอายุนี่วัยยี่สิบเจ็ด ปีครับทางด้านของแอนเดอร์สันซาเดียโก้ครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบครับ นี่ต่อยมายังไม่เยอะนะเท่าจากจุดสถิตินี่ต่อยมาแค่ยี่สิบสี่ครั้งครับ แพ้สิบเอ็ดครับ อ๋อหมดยกที่สองครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าร้อยต่อยมาแค่ ไม่กี่ไฟต์เนี่ยนะครับ อึดทนจริงๆครับขณะที่ปตทครับ ปีนี้นี่ก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับ ชนะมาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับแพ้สามสิบ เสมอครั้งหนึ่งฮะ
Blood in round number three.
คือคู่ชกที่ต่อยมาสามเอ่อน่าจะสามสิบห้าครั้งนะครับ ชนะยี่สิบสี่แพ้สิบเอ็ดครับ แต่ก็ถือว่าต่อยมาไม่มากนี่ถึกทนดีเหลือเกินครับมายกสามครับ นี่จะเป็นไฟแรกในรอบปีเศษๆของปตทหรือเปล่าครับที่ไม่สามารถปิดเกมคู่ชกได้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยกดนับกดน็อกชนะน็อกต่อเนื่องมา เจ็ดแปด ไฟต่อเนื่องติดเลยครับ แต่ไฟนี้นี่ ดูท่าว่าคู่ชกจะไม่ยอมครับ อึดเหลือเกินครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามครับผลงานของปตทฮะ เห็นว่าน่าจะ ขยับขยายครับ มาต่อยในรายการวันลุมพินีครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยรุ่นพี่อย่างเต็งหนึ่งมาประเดิมไปแล้วนะครับ ดูว่าปตทช่วงกลางปีน่าจะได้เห็นครับผลงานครับ แต่ตอนนี้ยังคงรับใช้ต้นสังกัดเดิมอย่างทางไทยไฟท์อยู่ฮะสัญญาว่าจะสิ้นสุดในช่วงเดือน พฤษภาคมครับเดือนห้าครับหลังสงกรานต์ครับก็เดี๋ยวรอดูว่าในอนาคตครับ จะมาต่อยในรายการวันตามที่เจ้าตัวฟาดฟันวาดฝันไว้เนี่ยนะจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับ แต่ตอนนี้นี่ถึงแม้ว่าดูว่า ได้เปรียบนะครับแต่แกก็ยังไม่ลดละความพยายามครับสัญชาตญาณนัก สู้จอมดีเดือดจริงๆครับสำหรับปตทเตะขวาต่อยขวานะครับจับอีกทีซับอีกทีนี่โอ้โห ทนจริงๆครับ ยอมเลยครับหัวใจแกเกินร้อยจริงๆครับทางด้านของแอนเดอร์สันซานติอาโก้ครับ ได้นำได้เปลี่ยนน้ำหนักหนึ่งกิโลครับปตทนี่เจ็ดสิบเอ็ดครับ ขณะที่แอนเดอร์สันนี่เจ็ดสิบสองครับ ถือว่าผ่อนเกมไปช่วงปลายๆครับ สำหรับปตทก็ เหนื่อยเหมือนกันครับไฟนี้ฮะนี่ต่อยแล้วต่อยอีกครับคู่ชกก็ยังไม่ร่วงให้เด็กจริงๆปกติอย่างน้อยๆต้องมีนับครับแต่ไฟนี้เนี่ยไม่มีนับไม่มีน็อกครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าถ้าย้อนกลับไปนะฮะไฟที่ปตทต่อยชนะคะแนนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับในศึกไทยไฟท์หลวงปู่ทวดนะครับรอบ เอ่อรอบชิงชนะเลิศนะครับในปีนั้นเนี่ยนะครับต่อยกับอเลซิโอมาลาเทสตาจากอิตาลีครับณลานกิจกรรม อุทยานมหาราชครับ วัดชิระ ธรรมารามที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี หกหก เลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ ถือว่าต้องยอมรับครับว่าคู่ชกนี่อึดถึกทนจริงๆครับ ต้านความแข็งแกร่งแข็งแรงของปตทได้จนครบยกแล้วที่สำคัญเนี่ย บ่ถึกนับพร้อมครับเหลือเสืออีหลีครับ แต่คะแนนก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับแฟนๆครับอย่าลืมนะครับใครอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆครับ ปักลิงก์ไปให้ปักลิงก์ไปให้ใต้คลิปแล้วนะครับก็เป็นปตทครับเอาชนะคะแนนไปในที่สุดนะครับ ขอบคุณคลิปจากทางไทยไฟท์ Official ด้วยนะฮะเจ้าบีโชว์สปิริต ชูมือให้กับคู่ชกเลยว่าอึดถึกทนจริงๆนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอาชัยชนะไปเลยกับปตทนะครับแน่นอนว่าความสุขความมันยังรออยู่นะครับ